ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วร้านปอรุ่งเรืองเชียงกงวันนี้ผมมีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันมานำเสนอลูกค้าอีกเช่นเคยนี่คันนี้เป็น Toyota ดี โฟร์ ดี นะครับนะเครื่อง สามพัน นะครับนะคันนี้เป็น TOYOTA VIGO ดี โฟร์ ดี เครื่อง สามพัน นะนี่คันนี้สวยๆเลยใครที่หาสี่ประตูไว้ใช้งานสักคัน คันนี้ตอบโจทย์ครับ วันนี้ผมมาเป็นตัวแทนของ เอฟ ซี นะครับนะ ที่อยากได้รถอ่า วันนี้ผมเลือกให้เลย Toyota Vigo ดี โฟร์ ดี นะครับอืมตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะครับนะเป็นเครื่อง สามพัน มาเรามาชมสภาพภายนอกตัวรถกันว่าสภาพสวยแค่ไหนคันนี้รถยืนสวยมากนะครับนะรถยืนสวยมากเลยเริ่มจากแก้มฝั่งซ้ายนี่แก้มฝั่งซ้าย สวยๆเลยนะครับนะถ้ามีรอยเดี๋ยวผมชี้ให้ เอฟ ซี ดูเลยนะ ตัวนี้มีโป่งมาให้ด้วยนะครับมีโป่งมาให้ด้วยดูเต็มล้อเต็มซุ้มเลย เชแก้มฝั่งซ้ายนี่ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ เอฟ ซี สวยๆเลย ล้อก็เป็นล้อแม็กยางก็พร้อมใช้ทั้งสี่เส้นเลยนะยางพร้อมใช้ทั้งสี่เส้นเลย เอฟ ซี อ่าโลโก้อ่า Hilux สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี ก็ยังอยู่นะครับนะ นี่โอเคมาดูประตูฝั่งซ้ายกันเนี่ยประตูฝั่งซ้ายก็จะประมาณนี้เลย เอฟ ซี อ่า ใครหารถที่ไม่มีตำหนิไม่มีตำหนิคันนี้ใส่การเลยได้การเลยโอเค มา มือเปิดก็เป็นโครเมียมนะครับมือเปิดก็เป็นโครเมียมประตูก็สวยๆเนียนๆประมาณนี้ กันสาดฝนก็มีมาให้นะครับ ฟิล์มก็ติดมามาให้ติดเดิมจากโรงงานมาให้อ่า นี่ก็จะประมาณนี้ฟิล์มก็ใช้งานได้เลยแหละ ซับภายในประตูฝั่งซ้าย อ่าขาวเนียนสดใสดูสะอาดตานะครับ คาร์บอนก็เป็นคาร์บอนลายไม้นะครับ เดิมโรงงานเลย เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้า อ่าเป็นกระจกไฟฟ้าเบาะ เบาะก็จะประมาณนี้เลยเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับนะเอาไปทำความสะอาดนิดหน่อย สวยงามเลยนะครับนี่สวยงามเลย นี่รถคือเดิมๆเลยนะครับ เอฟ ซี นี่เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คคือเดิมๆเลย นี่ให้ดูกันชัดๆอ่า เผื่อ เอฟ ซี อยากดูว่าโอ้รถเดิมบ่รถเดิมบ่ไม่ได้การเด้อคันนี้ เช ประตูฝั่งขวา ไอ้ประตูฝั่งซ้ายแต่ประตูเป็นประตูหลังนะครับตัวทีตัวที โอเคเนี่ยประมาณนี้เลยครับ อ่า มือเปิดก็เป็นโครเมียมอีกเช่นเคยครับ นี่ ประตูฝั่งซ้ายก็จะประมาณนี้ มีการสาดฝนมาให้อีกเช่นเคยครับ ฟิล์มก็ใช้งานได้เลยนะครับนี่ วีโก้นะครับนะอ่าซับภายใน ให้ดูกันชัดผมไปเร็วๆเลยนะมันค่ำแล้ว เอฟ ซี เดี๋ยวไม่ทันการเดี๋ยวเปิดคลิปให้ เอฟ ซี บ่ท่าน นี่ ประมาณนี้ครับซับภายในสวยงาม อ่า คาร์บอนก็เป็นคาร์บอนลายไม้นะครับ คาร์บอนลายไม้ กระจกไฟฟ้าก็ใช้งานได้เลย เบาะหลังก็แถวตอนหลังก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้เลย เม็ดอาร์ค ก็สวยๆดินเนียนนะครับ นี่ทำความสะอาดนิดหน่อยอผมรูปให้ดู นี่ให้ดูกันชัดๆนี่โอเค สวยงาม ไม่ผิดหวังครับคันนี้ใครได้ไปใครหารถไว้ใช้งานสักคันตอบโจทย์ครับ นี่กระบะฝั่งซ้าย อ่ากระบะฝั่งซ้าย โป่งก็สวยๆเนียนๆเลยนะโป่งสวยๆเนียนๆเลย โอ้เต็มดีเว้ย โอเค เนี่ยดูกันชัดๆเลย ยางก็พร้อมใช้เลยนะยางก็พร้อมใช้ทั้งสี่เส้นเลย โอเค มาดูฝาท้ายกัน ข้างหลังกัน นี่อ่า Toyota Vigo นะครับเครื่อง สามพัน นะครับ สัญลักษณ์ Toyota ก็ยังอยู่ Hilux ตัวนี้เป็นตัว G นะ Vigo เครื่อง สามพันสี่ ประตูนะครับนี่เลขงามๆสวยๆเลยกันชนท้ายก็มีมาให้เป็นโครเมียมด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาไฟถอยออกปกติไฟเบรกออกปกติเลยมาดูมือเปิดกัน มือเปิดก็เป็นโครเมียมครับ เปิดง่ายๆครับไม่ต้องออกแรง นะครับนะ นี่ โอเค นี่นี่สวยๆงามๆแม็กไลเนอร์ก็มีแถมมาให้นะครับไม่ถอดรถได้มาสภาพไหนขายไปตามสภาพนั้นเลยครับ เอฟ ซี นี่เผื่อเนี่ยมีมาให้ด้วยเอาไว้ยึดของนะครับยึดของยึดของนี่เป็นของโตโยต้าด้วย ตรงรุ่นตรงรุ่น โอเคคือนั่นเลย อ๋อ โอ้ยถ่ายกับบาคือเป็นตะนอนแท้มือนี่วันสู่ความเด้อ นี่ <laughs> เดี๋ยวพาพาดูช่วงล่างพาดูช่วงล่างเลยสิ โอเค ยางอะไรมีมาให้นะครับนะแหนบแน่นๆเลยโช้คก็พร้อมใช้งานครับไม่แตกไม่เยิ้มนะครับช่วงล่างแน่นๆแน่นดีมากเลยผมขับแล้วผมขับดูแล้ว เอฟ ซี เชื่อผมเถอะ อ่าไม่ผิดหวังแน่นอนใครได้ไป ราคาก็จะเล้าๆนะครับเปิดให้เล้าๆเลย อ่า นี่ กระบะฝั่งขวา สวยๆเนียนๆนะครับ สวยๆเนียนๆเลยเดี๋ยวพาซูมเข้าไปดูใกล้ๆสีจริงคือสดสวยมากนะ มาเบิ่งตัวจริงไว้งามกว่างามกว่าในกล่องอีก เอฟ ซี แนะนำโหลด บ่เดี๋ยวว่าคุยครับนี่ อ่ายางแม็กพร้อมใช้นะครับทั้งสี่เส้นโอเค กระบะก็จะประมาณนี้รถเป็นสีน้ำตาลนะรถเป็นสีน้ำตาลนะครับนะ อ่าอันนี้อาจจะมีแสงนิดหน่อยครับ เอฟ ซี ประตูฝั่งขวา อ่า ประมาณนี้เลย มือเปิดก็เป็นโครเมียมนะครับเปิดง่ายปิดง่ายนะครับ นี่สวยๆโอเค กันสาดก็มีมาให้นะครับ กันสาดก็มีมาให้โลโก้เนี่ย ยังอยู่วีโก้นะครับ ฟิล์มก็พร้อมใช้งาน ซับภายในประตู ก็สวยสะอาดเนียนตาขาวจั๊วะนะครับ คาร์บอนลายไม้ก็เดิมมาจากโรงงานสวยงามนะครับนะ นี่สวยสวยสวยกระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้าเบาะก็จะประมาณนี้นะครับ ทำความสะอาดนิดหน่อย เอฟ ซี ก็สวยๆเนียนๆแล้วนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ค เดิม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  นี่ นี่ โอเค เอฟ ซี มา ประตูฝั่งขวาด้านหน้ากันฝั่งคนขับนะครับ สัญลักษณ์ไฮลักซ์ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี ก็ยังอยู่ครับไฟเลี้ยวนี้ก็ออกนะครับนะ มือเปิดก็เป็นโครเมียมอีกเช่นเคย ฟิล์มก็พร้อมใช้งานกันสาดก็มีมาให้กระจกก็เป็นโครเมียมครับ โอเค มาดูซับภายในฝั่งคนขับกัน นี่ สวยงามครับกระจกก็เลื่อนได้ปกตินะเป็นกระจกไฟฟ้าซับก็สวยครับนี่กระจกใช้งานได้ปกติเลย คาร์บอนก็เป็นคาร์บอนลายไม้เบาะก็จะประมาณนี้ แต่ก็ออกดี นี่ โลโก้โตโยต้าก็ยังอยู่ครับพวงมาลัยคือสวยๆเนียนๆเลยนะครับนะ นี่หน้าจอก็จะประมาณนี้คอนโซล สวยงามอยู่ครับสวยงามก็จะมีคราบกาวนิดหน่อยนะ คราบกาวนิดหน่อยบางบางบางทีลูกค้าเก่าอ่ะเขาติดติดพระหรือติดนาฬิกาไว้นะครับนะอาจจะมีร่องรอย นี่คาร์บอนก็ เป็นคาร์บอนลายไม้นะครับแอร์คือเย็นเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบเลยเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบเลยนะครับนะ เช ไฟก็เปิดออกนะไฟเนี้ยออกหมดนะ ออกหมดเลยนะ เอฟ ซี นี่หมองเสียเงินเมียหมองเสียเงินเมีย เอฟ ซี โอเค สวยๆเนียนๆนะไว้ดูนี่ เดิมๆเลยเดิมๆเลยเดิมๆเลยยังสวยๆอยู่เลย เอฟ ซี นี่เม็ดอาร์คเดิมๆเลย นี่ โอเค โอเค อ่า แก้มฝั่งขวาก็จะประมาณนี้นะครับแก้มฝั่งขวาล้อก็เป็นล้อแม็กครับ อ่าแก้มฝั่งขวาโป่งสวยๆเลยนี่ อ่ารับรองล้อไม่ยื่นครับล้อไม่ยื่น มาดูข้างหน้ากัน ข้างหน้าก็จะประมาณนี้เลขสวยๆเนียนๆนะไฟตัดหมอกออกนะครับนะ ไฟตาไฟสูงไฟเลี้ยวออกปกติเลย โลโก้โตโยต้านะครับเป็นโครเมียมนะนี่ก็เป็นโครเมียมนะกระจังหน้าคือสวยงามมาก อ่า ฝากระโปรงก็สวยๆครับนี่ ช่องระบายอินเตอร์ คูลเลอร์นะครับก็มีมาให้นะครับนะรถสมบูรณ์มากสวยงามมากครับอ่าใส่สร้างเปียกเปิดให้เปิดฝาเครื่องให้ <laughs> ฝาเครื่องฝากระโปรงให้ เอฟ ซี บ้างเนี่ย ว่าบอกผิดประการใดขอโทษขออภัยนะครับผมฝ่าวแห้งย่านบ่ท่าน เอฟ ซี ฝนก็จิตกว่าฝน โอ้ย อ่า อ่าฝาเครื่องฝาฝาครอบเครื่องก็มีมาให้นะครับโลโก้ Toyota ดี โฟร์ ดี ก็ยังอยู่นะครับฝาเครื่องเดิมเลยเดิมโรงงานเลยห้องเครื่องห้องเครื่องก็สวยๆเนียนๆนะครับนี่คานหน้าก็เป็นคานหน้าเดิม เม็ดอาร์คเดิมยังอยู่เลยเดิมโรงงานเลยรถสมบูรณ์ครับน่าใช้พร้อมใช้งานเลยนี่ฝากระโปรงก็มีกันความร้อนมาให้นะครับ นี่เดี๋ยวเบื้องเลยอ้าวฝาฝากระโปรงลดลงเลยเปียก นี่ใคร เอฟ ซี ช่างเปียกขอกำลังใจหน่อยนะครับ นี่โอเค เอาสตาร์ทเครื่องเลยแล้วเดินหน้าถอยหลังนะเอากระจกลงจังหน่อยมันจังหนียินเสียงข่อยเวลาบ่ โอเค ใครหารถไว้ใช้งานสักคัน สี่ประตู Toyota Vigo ดี โฟร์ ดี นะครับ เครื่องสวยช่วงล่างดีนะครับคันไหนคันไหนมันดีผมก็บอกว่าดีเลยนะ เอฟ ซี บอกว่าดีเลยน่าใส่อีหลี Toyota นี่ นี่ นะขี่ไปแง่งแง่งแง่งอ่า โอเคถอยหลังเลยมาเดี๋ยวเปิดราคา เอฟ ซี ละ เดินหน้าจักน้อยจักน้อยเบรก โอเค เอฟ ซี และลูกค้าที่หารถไว้ใช้งานสักคันนะครับสี่ประตูคันนี้ Toyota Vigo ดี โฟร์ ดี สวยงามครับน่าใช้มากๆราคาที่ผมจะเปิดเอาให้ทันเอาให้ไวนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทราคาโทรเข้ามาคุยกันน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้นะครับนะน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้ จังหวัดใกล้เคียงมาดูรถได้นะครับมาดูรถตัวจริงถ้าไม่สะดวกมา add ไลน์เข้ามาเดี๋ยวผมส่งรูปให้วิดีโอให้นะครับนะถ้าผมรีวิวไม่ชัดเจนขอรูปเพิ่มเติมได้ฟังเสียงเครื่องได้นะครับโอเคผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกงเพจปอรุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับเบอร์โทรติดต่อเดี๋ยวผมขึ้นไว้ข้างบนเลยนะครับนะบอกข้างบนกับข้างล่างนะจำไม่ได้ เอฟ ซี โอเคสำหรับวันนี้ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ